พูดถึงเรื่องของการปรับธาตุสี่ให้เหมาะสมกับฤดูกาลเนี่ยสำคัญนะ เพราะว่าเราจัดการ สุขภาพเราได้ถูกต้องเนี่ยเราก็นึกถึงสภาพข้างนอกนะ สภาพข้างนอกเวลามันเย็นเนี่ยเราเพิ่มอะไรบ้างนะเพิ่มฮีทใช่ไหมเวลามันร้อนเราก็เพิ่มแอร์ ที่องค์ประกอบของฮีทกับองค์ประกอบของแอร์ความเย็นคืออะไร องค์ประกอบของความเย็นก็มีสองตัวคืออะไรน้ำกับลม ใช่ไหมที่ทำให้เย็นแล้วองค์ประกอบของความร้อนก็มีอะไร มีไฟกับดิน ไฟกับดินเนี่ยเป็นช่วยกันร้อน น้ำกับลมนี่ช่วยกันเย็น ทีนี้เมื่อเราป้องกันข้างนอกอย่างไรแล้วก็ป้องกันข้างในอย่างนั้นแหละ ที่ข้างในของเราธาตุสีของเรา มันก็มีสีธาตุแหละดินน้ำลมไฟ นั้นเมื่อเป็นฤดูหนาวเนี่ยเราจะทำไงถึงจะปลอดภัยจากความเย็น แล้วก็เพิ่มธาตุไฟกับธาตุดิน ความร้อนกับธาตุดินใช่ไหม เนี่ยเพิ่มสองธาตุนี้เพิ่มฮีทขึ้นมา เพราะธาตุดินกับธาตุไฟเป็นฮีทแล้วก็เพิ่มฮีทที่ตัวองค์ประกอบของฮีท ในร่างกายของเราคืออะไร ธาตุดินก็ได้แก่อาหารประเภทแป้งขนมปังใช่ไหมกินขนมปังฝรั่งเขาก็ชอบกินขนมปังเพราะเพิ่ม <laughs> เฮียนี่คือที่ไปที่มา เพราะนั้นกินขนมปังเยอะขึ้นก็คือเพิ่ม insulation คือตัวไขมัน ขึ้นประเภทเนยประเภทน้ำมันอะไรตัวร้อนนะก็เพิ่มนี้เข้ามาอันนี้คืออาหารอนุโลมตาม ภาคพื้นของอากาศนะมันมีเหตุผลของมัน แต่ในขณะเดียวกันก็เพิ่มฮีทขึ้นมา ในตัว แป้งตัวแป้งตัวไอ้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็เหมือนธาตุดินใช่ไหมก็กินขนมปังเข้าไปเยอะๆกินอาหารประเภทร้อนเข้าไป เป็นอาหารร้อนทั้งหลายขิงข่างาตะไคร้ใบกะเพราข่าอะไรพวกนี้ก็เป็นธาตุร้อนฝ่ายธาตุดิน นี่ในส่วนที่เป็นฮีทองค์ประกอบของฮีทก็จะมีน้ำมันทั้งหลาย พวกสิ่งที่เป็นมันทั้งหลายมันธาตุร้อนเพราะน้ำมันในกันมาจากความร้อนใช่ไหมนั่นแหละก็เพิ่มสิ่งที่เป็นมันเป็นเนยอะไรเข้าไปต่างๆแล้วนอกจากมันโดยตรงแล้วก็ต้องเพิ่มความร้อนโดยตรง ได้แก่อะไรที่การทำงานเพื่อให้เกิด ฮีทเกิดความร้อนเกิดเหงื่อทีนี้ในกรณีที่เรามาปฏิบัตินั้นเราไม่ได้ทำงาน เราก็ต้องออกกำลังกายก็เป็นองค์ประกอบช่วยให้ฮีทเกิดขึ้นมาถ้าเราจัดการธาตุสี่เหล่านี้ไม่สมดุลนะเราก็จะไม่สบายเพราะฤดูกาลเป็นอัดเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวเป็นอะไรต่างๆการปฏิบัติธรรมก็คือการศึกษาปฏิบัติต่อธาตุสี่นี่แหละให้มันถูกสมดุลธาตุสี่ให้มันถูกเรื่องการปฏิบัติธรรมในฝ่ายรูปธรรม ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วนี่ถ้าเราจัดการกับฝ่ายรูปธรรมไม่ถูกก็เรื่องการทำที่เราปฏิบัติก็ยังไม่สมบูรณ์ก็ต้องจัดการให้มันถูก นี่การ กินก็เหมือนกัน ช่วงนี้กินข้าวเหนียวเยอะหน่อยเพราะอะไรเพราะมันจะให้ความร้อน <laughs> ให้น้ำตาลเพื่อที่จะช่วยให้เราได้ มีความร้อนได้มากขึ้นดังนั้นก็เพิ่มเข้าไปเป็นน้ำอุ่นบ้างน้ำขิงบ้างอะไรเข้าไปช่วย ทำให้ขับเหงื่อออกได้ง่ายเป็นธาตุน้ำขิง <coughs> ดังนั้นเอง ในการปรับอากาศก็เหมือนกันอากาศที่เรา ในส่วนข้างนอกก็คือเราจะอยู่ในที่อบอุ่นหน่อยๆแล้วก็อาจจะใช้ถ้าอยู่ในที่ Open Air ก็ต้องใส่เสื้อใส่ Insulation หลายชั้นเราถึงจะป้องกันได้ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสังขารเนี่ยมันรักษายากมันเป็นทุกข์สังขาราปรมาทุกขาพระพุทธเจ้าว่าสังขารเนี่ยเป็นทุกข์อย่างยิ่งต้องปฏิบัติวัฏฐากต้องดูแลต้องเอาใจใส่ต้องประคบประงมต้อง อะไรสารพัดอย่างมันถึงจะอยู่รอดได้มาขนาดนี้ นะสังขาราปรมาทุกขา การบริหารขันธ์เนี่ยเป็นทุกข์อย่างยิ่งพระพุทธเจ้าตรัสทีนี้ในเมื่อเราได้รับทุกข์รับร้อนจากมันเราจะได้ประโยชน์อะไรจากมันคิดในแง่หาประโยชน์จากสังขารมั่งประโยชน์ก็มีสองอย่างหนึ่งประโยชน์ภายนอกและประโยชน์ภายใน ประโยชน์ปัจจุบันและประโยชน์อนาคต เราจะเอาประโยชน์แบบไหนประโยชน์ ปัจจุบันและประโยชน์สูงสุด ประโยชน์ทางโลกคือประโยชน์โลกียประโยชน์ และประโยชน์ทางโลกุตระประโยชน์เราจะเอาแบบไหน นี่ถ้าเราไม่แสวงหาประโยชน์จากสังขารนี่เลยเราก็มีสังขารเป็นทุกข์ไปเฉยๆปี้ๆเปล่าๆตลอดชีวิตเราก็บริหารขันธ์ให้มัน บำบัดมันไม่ใช่ ตัดทุกข์อะบำบัดทุกข์เท่านั้นเอง มันก็ตายไปแล้วต้องเกิดมาอีกบำบัดอีกอยู่อย่างนั้นแล้วเราไม่จบไม่สิ้นพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลายได้เห็นว่ามันเป็นภาระนะมีขันธ์เนี่ยมีขันธ์มีสังขารเป็นภาระไม่จบไม่สิ้นท่านก็เลยเกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายทำไงไม่ต้องเกิดอีก แต่ปุถุชนบอกว่าไม่ได้ต้องเกิดอีกมันสนุก ถ้า <laughs> ไม่เกิดแล้วมันก็ไม่สนุกนี่ความคิดปุถุชนก็สวนกับพุทธเจ้าสวนกับพระอรหันต์สวนกับพุทธเจ้าก็ว่าหมายความว่ามันยังไม่อิ่มเหมือนกันเถอะมันยังไม่อิ่มทำไมจึงความจริงมันอิ่มแล้วแต่มันระลึกไม่ได้ไงระลึกชาติไม่ได้ชาติแล้วแล้วมาตัวเองก็ทุกข์เกือบตายนะทำไมอยากเกิดอีกเพราะไอ้เฉพาะชาติที่เกิดมาเนี่ยไอ้เท่านี้เท่าที่มีอยู่ชาตินี้สั้นๆเนี่ยมันยังไม่รู้สึกอิ่มอยากจะเกิดอีกแต่ถ้าเขาระลึกชาติได้ย้อนกลับคืนไปนะโอ้โหเขาทุกข์มามันอิ่มมันพอแล้วแต่เขาระลึกไม่ได้ไงเขาระลึกได้เฉพาะชาตินี้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติวิปัสสนาทำให้เราระลึกชาติได้ แล้วเราจะเห็นอดีตชาติว่ามันทุกข์มาขนาดไหน นี่ในกรณีที่ระลึกชาติได้นี่มันก็ต่างอีกนะถ้าระลึกชาติได้แบบสมถะกับระลึกชาติได้แบบวิปัสสนา จะแบบไหนมันถึงจะรู้ว่าเราทุกข์จริง ก็ ระลึกชาติได้แบบสมถะเนี่ยท่านจะมักจะหมายถึงนู่นโอ้หลัง ก่อนเกิดนู่นกี่ชาติกี่ชาติย้อนคืนหลังไปอันนี้คือแบบสมถะบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แหละเพราะอะไรเพราะความเพียรไม่พอญาณไม่พอสมาธิไม่พอที่จะไปรู้ขนาดนั้นได้แต่ว่ามีอีกทางหนึ่งแบบที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย ระลึกชาติได้แบบวิปัสสนาอันนี้ทุกคนทำได้ คือคอยระลึกตั้งแต่เราเกิดมาจำความได้จนถึงวันนี้เนี่ยเรามีทุกข์อะไรบ้าง สุขกับทุกข์อันไหนมันมากกว่า ถ้าเราลึกย้อนเป็นไปได้ไหมพยายามลึกย้อนตั้งแต่เราจำความได้จนถึงปัจจุบันเนี่ยที่เราพอจะรู้ได้บ้างเนี่ยเราทุกข์ขนาดไหนเนี่ยเราพอจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะเราผ่านมาด้วยตัวเองไงใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยเลยเป็นไปได้นี่คำสอนของพระพุทธเจ้าคือพระองค์จะตรัสในสิ่งที่มันเป็นไปได้แต่ที่มันเป็นไปได้เพราะเราไม่ทำใช่ไหม ไม่ทำมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะถ้าทำความเพียรในช่วงที่เห็นรูปนามใหม่ๆจิตของเรามันจะปุ๊บย้อนคิดถึงอดีตอย่างละเอียดยิบเลยนะตั้งแต่จำความได้จนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปทุกข์ที่ไหนไปเกิดที่ไหนไปทะเลาะกับใครไปทุกข์กับใครไปทำผิดที่ไหนทำชั่วที่ไหนมันจะลึกย้อนมาหมดเลยอันนี้คือลึกได้แบบวิปัสสนามันลึกได้ในชาตินี้แหละซึ่งถ้าคนไม่ปฏิบัติวิปัสสนามันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันระลึกได้เหมือนกันลึกบางปีบางเดือนบางเหตุการณ์เท่านั้น ที่มันประทับใจนะแต่ คำว่าระลึกแบบวิปัสสนามันต้องทุกปีทุกเดือนทุกวันให้ได้ นะทีนี้ มันจะระเรียงกันทุกปีทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้อีกแต่เราก็มาดูว่าไอ้ทุกข์ของเราที่มันเกิดใน24ชั่วโมงเนี่ยกับ24ชั่วโมงที่แล้วมาเนี่ยมันต่างกันไหม
ไม่สังเกต
ใช่ไหม ต่างกันไหม คิดให้ดีนะความปวดขาวันนี้ก็ปวดขาเมื่อ30ปีที่แล้วมันต่างกันไหมความปวดหัววันนี้ก็ปวดหัวเมื่อ30ปี50ปีที่แล้วเนี่ยต่างกันไหมความปวดท้องวันนี้กับความปวดท้องเมื่อ20ปีที่แล้วมันต่างกันไหมไม่ได้ต่างหรอกอันเดียวกันนั่นแหละ ปวดฟันวันนี้ก็ปวดฟันเมื่อ50ปีก่อนนะ มันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรอ๋อมีการทำน้ำแข็งด้วยนะ ก็ได้อาหารตุๆบางทีอาหารบางอย่างที่มันเก็บนี่เยอะก็ไปคงจะเก็บไว้ในกระดาษบ้าง เพราะมันเริ่มมีกลิ่นล้าว่าแล้วเพราะฉะนั้นในจุดนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงให้ระลึก ในปัจจุบันถึงจะทันอดีต ถ้าไม่ลึกละเอียดในปัจจุบันถ้าลึกปัจจุบันอย่างละเอียดลึกซึ้งแล้วเนี่ย มันไม่ได้ต่างกัน ต่างกันเฉพาะเขาเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระต่างเหตุการณ์ต่างเวลาเท่านั้นเองแต่เนื้อหามันไม่ได้ต่างกันความร้อนของไฟเมื่อแสนปีกับความร้อนเดี๋ยวไฟเดี๋ยวนี้เนี่ยมันต่างกันไหม <laughs> มันไม่ได้ต่างความเย็นเมื่อล้านปีเนี่ยกับความเย็นวันนี้นะต่างกันไหมไม่ได้ต่าง นะความแข็งของดินเมื่อล้านปีนั้นกับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ต่างความเหลวของน้ำเมื่อแสนปีนั้นกับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ต่าง คุณภาพอันเดียวกันนี่คือการระลึกชาติแบบวิปัสสนาให้เห็นคุณค่าของมัน ไม่ได้เห็นตัว กาละเพราะอะไรเพราะธรรมะ เป็นอากาลิโก มันอยู่เหนือกาลเวลาอันไหนเป็นสัจธรรมสิ่งนั้นเป็นกาลเวลาอยู่เหนือกาลเวลานะทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่เกิดวิปัสสนาปัญญาถึงแม้เห็นทุกข์นี่จะๆนะมันก็เบื่อหน่ายไม่เป็นถึงแม้เห็นทุกข์จะๆอยู่เนี่ยมันก็เบื่อหน่ายไม่เป็นเพราะปัญญานั้นไม่ได้เป็นปัญญาที่ละเอียดเป็นปัญญาที่หยาบ เห็นขนาดไหนมันก็เบื่อไม่เป็น แต่ปัญญาที่ละเอียดเนี่ยมันจะเห็น สุขกับทุกข์เหมือนกัน อร่อยก็ไม่อร่อยเท่ากัน รักกับชังก็เท่ากัน มันจะเห็นไปได้เสมอกันนะนะคือมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นความสุขก็คือความทุกข์อีกแบบหนึ่งแต่ในแง่ของปุถุชนความสุขก็คือความสุขความทุกข์ก็คือความทุกข์ใช่ไหม อร่อยไม่อร่อยก็ต่างกัน แต่ในแง่ของปัญญาวิปัสสนาแล้วเนี่ยมีค่าเท่ากันเพราะอะไรเพราะมันก็เกิดจากสังขารคือการปรุงแต่งนะท่านจะดูคุณค่ามันตรงนั้นดูสาระมันตรงนั้น ดังนั้นจิตของเรามันก็ไม่ยอมง่ายๆหรอกเพราะอะไรเพราะมัน contain เอาไม่ใช่ว่ากิเลสของเราใช่ไหมนะมันก็เอา contain เอาเมล็ดพืชพันธุ์ของกิเลสบรรพบุรุษ กี่ชั่วโคตรกี่ชั่วคนมันก็อยู่ในเมล็ดพืชพันธุ์เดียวของเรานี่แหละมันฝากกันมาเรื่อยๆ เม็ดข้าววันนี้กับเม็ดข้าวเมื่อ 2-3 พันปีก่อนก็ไม่ได้ต่างกันก็สืบพันธุ์กันมาเรื่อยๆ คุณภาพมันเดียวกัน ดังนั้นในจุดนี้จึงอยากจะให้ปฏิบัติทำความเข้าใจในส่วนละเอียดคืออย่ามองไปในลักษณะของความคิดแต่มองในลักษณะของความจริงมองในลักษณะของความคิดคือมองในแง่สิ่งที่มันเป็นไปแล้วมันเป็นอดีตความคิดมันเกิดเพราะอาศัยอดีตอนาคตมาบวกกันเท่านั้นนะ ถ้าอดีตอนาคตไม่บวกกันเนี่ยความคิดเกิดไม่ได้หรอก แต่ปัจจุบัน มันไม่ต้องคิด มันเป็นความจริง เช่นในขณะนี้เรานั่งนะเราปวดขาเนี่ยเราได้คิดไหมว่าปวดขา มันไม่ได้คิดหรอกเห็นเข้าไปเลย ปวดหลังปวดเอว มันไม่ได้คิดหรอก การสัมผัสเข้าไปเห็นปัจจุบันที่มันกำลังเกิดนี้แหละเรียกว่าเป็นตัว สัจธรรมนะเป็นตัวปัจจุบันธรรมคือเห็นอันนี้แต่ทีนี้ว่ามันต่างกันตรงไหนถ้าเป็นปัญญาวิปัสสนามันจะเห็นละเอียดกว่านี้มันจะเห็นลึกกว่านี้ และมันจะเห็นต่อเนื่องกว่านี้แต่ถ้าเป็นปัญญาที่ไม่ใช่วิปัสสนามันจะเห็นตื้นเห็นชั้นเดียวแล้วก็เห็นไม่นานเดี๋ยวมันก็ลืม นะเข้าใจไหมที่พูดนี้เข้าใจไหม แทนที่จะเห็นต่อเนื่องกันมาทั้งวันนะมันเห็นแป๊บเดียวตอนที่มันปวดหนักๆเท่านั้นแหละ เห็นทุกหยาบๆชั้นเดียวนั่นแหละแต่ความจริงก่อนที่มันจะมาหยาบเนี่ยมันก็เริ่มปวดมาตั้งเยอะแยะตั้งหลายชั้นแล้วนะแต่เรามาเห็นชั้นหยาบๆเท่านั้นชั้นละเอียดเราไม่เห็นนะ ใช่ไหมเหมือนคลื่นน่ะ ที่มันตีฝั่งตูมตูมเนี่ยความจริงมันไม่เป็นรูความจริงมันมีคลื่นเล็กคลื่นน้อยต่อกันมาไม่รู้กี่คลื่นใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้สัมผัสคลื่นเหล่านั้นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับขาของเราเนี่ยความจริงมันทุกข์มาตั้งนานแล้วแต่มันละเอียดมากไงเราไม่ค่อยดู เราไม่ค่อยตอกย้ำเราไม่ค่อยดูแล้วดูอีกเราไม่ค่อยดูจ้องดูศึกษาดูเฝ้าดูสังเกตดูตรงนั้นนานๆไอ้ตัวละเอียดนี่ต้องดูนานๆแต่ไอ้หยาบๆเนี่ยไม่ต้องดูนานนะดูแป๊บเดียวก็เห็นได้ใช่ไหมแต่ตัวละเอียดเนี่ยต้องดูนานๆเพราะฉะนั้นเราถึงทำความเพียรต่อเนื่องยังไงเพื่อเห็นทุกละเอียดแต่ ถ้าเราเข้าใจผิดนะถึงทำความเพียรนานๆก็ไม่เห็นทุกละเอียดเพราะอะไรเพราะจิตไม่อยู่ณปัจจุบัน <laughs> จิตมันไปรู้แค่ข้างนอกเสียมันไม่ได้ดูความจริงไปอยู่ในอดีตอนาคตมันไม่ได้อยู่ปัจจุบันแทนที่จะเห็นความจริงสัจธรรมขั้นละเอียดเนี่ยมันกลับไม่เห็น ทำความเพียรมานานเท่าไหร่ก็ไม่เห็นเพราะแต่ละเวลาจิตไปอยู่ข้างนอกหมด จิตไปอยู่ในอดีตอนาคตหมดตัวนี้คือความเนิ่นช้าของนักปฏิบัตินะตัวนี้คือความเนิ่นช้าของนักปฏิบัติเราก็ไปสอนกันไม่ได้หรอกบอกกันร้อยครั้งพันหนก็ทำไม่ได้ถ้าเราไม่พยายามเองนะเรื่องนี้เราต้องพยายามเองเท่านั้น ถ้าเราไม่พยายามเองเราก็เนิ่นช้าไปเรื่อยๆที่ปฏิบัติก็ปฏิบัติเยอะนะแต่ทำไมผลมันเกิดนิดเดียวก็จะไปเกิดเยอะได้ไงใจคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนานสักหน่อยนะ <laughs> ชั่วโมงใจคุณไปอยู่ข้างนอกเป็นตั้ง50นาทีไปอยู่กับตัวเองสัก10นาทีถึงหรือเปล่าเนี่ยนะนี่คือความเนิ่นช้าเราจะไปโทษใครไม่ได้เลยเราจะไปโทษว่าคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ดีครูบาอาจารย์ไม่ถูกคำพูดวาสนาน้อยไม่ได้ทั้งนั้นแหละแต่โทษว่าเราไม่ใส่ใจณปัจจุบันนี้ให้เข้มแข็งเพราะอะไร ต้องหาสาเหตุเพราะอะไรใจมันจึงไม่ชอบอยู่ปัจจุบันนะเพราะปัจจุบันคือความจริงแต่ใจเรายังไม่รักความจริง <laughs> ใจเรายังความหลอกอยู่ <laughs> ใจเรายัง ชอบถูกหลอกหรืออะไรมันหลอกความคิดมันหลอกอดีตอนาคตมันหลอกเพราะไปจำมาแต่อดีตอนาคตมาคิดณปัจจุบันเนี่ย จิตที่อยู่กับปัจจุบันได้ต้องเป็นจิตที่ เข้มแข็ง สามารถยืนหยัดอดทน อยู่กับสิ่งที่มันกำลังเกิดที่ซ้ำซากเนี่ยนานๆมันจะไม่มีอะไรก็ดูอยู่งั้นแหละ โยมเคยเห็นคนตกเบ็ดไหม เคยเห็นนะ โยนไปปั๊บนี่ไอ้ปลามันกินเบ็ดเลยไหม แล้วทำไงก็รออยู่นั่น <laughs> รอเป็นชั่วโมงก็ยอมใช่ไหม รอจนมันกินน่ะบางครั้งชั่วโมงมันไม่กินเลยก็มีนะใช่ไหม ทำไมอดทนได้อย่างนั้นนะทำไมรอได้ไอ้ที่อย่างนั้นนะ คุณทวินเคยตกเบ็ดไหม
เคยตก
<laughs> แล้วทำไมรอได้
เพราะผมอยากได้
เพราะความอยากมันทำให้รอ แต่ถ้าเรารอดูความจริงที่เกิดมันไม่มีตัวอยากเป็นตัวล่อไม่มีตัณหาเป็นตัวล่อ มันเลยทนไม่ได้ไง อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราเพิ่งคิดกันหรอกแต่มามันชอบคิดซอกแซกไง หรือบางทีเราโกรธใครสักคนเนี่ยจะดักไอ้ตีหัวคนนี้นะรออยู่นะมันไม่มาสักทีแต่ก็รอได้นะ เพราะอะไร เพราะความโกรธ ความแค้นมันทำให้อดทนได้หรือบางทีเราไปทำงานโอ้งานนี้หนักมากแต่ก็ทนได้เพราะอะไรจึงทนได้ถ้าผู้อื่นไม่ทนได้ขนาดนี้เลยนะ แต่ทำไมมันทนได้ อยากได้เงิน มันมีเบื้องหลังนั้นนะเบื้องหลังของความโลภความโกรธความหลงนั้นนะสิ่งเหล่านี้ต้องพิจารณาดูดีเป็นเรื่องขำตัวเองนะอ้าวทำไมไอ้ตัวที่มันทนเพราะความไม่ต้องอาศัยกิเลสทำไมมันไม่ทนนะ นี่แหละคือสิ่งใหม่สำหรับเราเพราะมันเป็นโลกอุตระเป็นโลกที่เราไม่เคยคุ้นมันมาก่อนเป็นโลกใหม่ที่เราไม่เคยคุ้นเพราะฉะนั้นเราถึงทนไม่ก็ได้ไงแต่ทนเพราะความโลภความโกรธเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วใช่ไหมแล้วก็ทนได้เห็นไหม พูดแล้วเจ็บใจตัวเองไหมแต่ไอ้นั่งทนดูไอ้ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งที่มันเกิดได้เห็นทุกนาทีเนี่ยทนกับทนไม่ได้ทั้งที่จะเป็นของจริงเนี่ยแต่ถ้าหาเรื่องคิดเนี่ยหมอคิดได้เป็นว่าเป็นเวรนะสนุก เรื่องเวรเอาเรื่องนั้นประติดเอาเรื่องนี้มาต่ออยู่นั่นแหละแต่ไอ้ความจริงที่มันเห็นอยู่ปรากฏอยู่ทุกนาทีให้เห็นเนี่ยมันกลับไม่สนใจโอ้ยเบื่อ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 ไม่อยากเห็นไม่อยากดูนี่คือสิ่งที่เป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นการทำความเพียรเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากทำไมคนจึงไม่อยากทำเพราะเขายังไม่มีความจริงในใจเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนในโลกนั้นมีความจริงในใจน้อยมากเนี่ย มันถึงทุกข์ไงถึงทุกข์เพราะฉะนั้นเองยุคสมัยนะ มันจะ บอกถึงว่าความจริงในยุคสมัยต้นๆหลังครั้งพุทธกาลมามีคนจริงอยู่เยอะเขาจึงชอบศึกษาความจริงพอ ล่นถอยล่วงการผ่านเวลามา 2-3 พันปีความจริงจะน้อยลงไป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 คนก็ชอบจะมาศึกษาของจริงน้อยลงไปเรื่อยๆคนก็จะไปสนุกกับของหลอกของลวงใช่ไหมสนุกกับความคิดสนุกกับการปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นอย่างพระเราเนี่ยบวชเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องที่มาแสวงหาเรื่องนี้โดยตรงนะแต่ทำไมพระกลับไม่ชอบเรื่องกรรมฐานเพราะพระเองก็ไปสนุกกับวัตถุไปสนุกกับความหลอกลวงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเองตรงนี้เองมันจึงทำให้เกิดความสับสนเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเราจะต้องมาถ้าเราต้องการที่จะพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายที่ว่ามาเบื้องต้นว่าขันธ์ในสังขารนี่มันเป็นทุกข์เพราะเรายังศึกษามันไม่จริง ถ้าศึกษามันจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดับเหตุมันได้ เหตุมันคืออะไร เพราะสังขารนั้นมีสองอย่างนะสังขารคือร่างกายและจิตใจใช่ไหมไอ้ร่างกายเนี่ยมันก็เป็นผลนะแต่จิตใจมันเป็นเหตุเพราะนั้นรูปมันต้องเกิดขึ้นที่ไหนก่อน ก่อนที่มันจะมาเป็นรูปนามแบบนี้มันก็ต้องเป็นนามรูปมาก่อนใช่ไหมมันก็เกิดมาเป็นรูปของความคิด เช่นเราจะรักใครคนหนึ่งจู่ๆรักโดยที่ไม่คิดถึงกันมันเป็นไปได้ไหม ไม่ได้มันต้องคิดตัวคิดให้รูปมันเกิดแล้วอ่ะ มันเกิดแล้วนะมันเกิดในใจเกิดนามรูปแล้วนะ นี่เหตุมันเกิดอะแล้วผลมันจะไม่เกิดได้ไงต้องเกิดเพราะนั้นต้องฆ่าที่เหตุต้องฆ่านามรูปให้ได้ก่อนแล้วนามรูปเกิดจากอะไรก็เกิดจากความคิดเกิดสังขารปรุงแต่งแล้วสังขารมาปรุงแต่งได้ไงก็เพราะมันไปชอบของหลอกคือชอบอดีตอนาคตที่ผ่านไปแล้วมันไม่ชอบความจริงแต่ถ้าสมมติว่าเอาใจมาอยู่แต่ความจริงปัจจุบันเนี่ย มันมีโอกาสได้ปรุงแต่งไปอดีตอนาคตไหมไม่มีโอกาสเลยรูปไม่มีโอกาสได้เกิดเลย มันเห็นแต่ตัวปรมัตถ์คือตัวสภาวะที่เกิดเป็นตัวปรมัตถ์นะไม่มีรูปแต่ถ้าเมื่อใด ตัวสมมุติมันเกิดรูปมันเกิดตัวสมมุติก็คือตัวคิดอดีตอนาคตนะรูปมันเกิดแล้วตรงนั้นต้องจัดการเหตุตรงนั้นให้ได้ถ้าจัดการเหตุตรงนี้ไม่ได้นะไม่อยากเกิดขนาดไหนก็ต้องได้เกิดเบื่อขนาดไหนต้องได้เกิดเกิดมาแต่ละภพเลยถูกเขาฆ่าแล้วฆ่าอีกข่มแล้วข่มอีก ไม่อยากจะเกิดก็ต้องได้เกิดเพราะเราหาเหตุของการเกิดไม่เจอ แต่พระพุทธเจ้าท่านหาเหตุการเกิดเจอท่านก็นำมาบอกด้วยความเมตตาสงสารแต่ว่ามันก็มีคนบางคน เท่านั้น ที่สัมผัสได้คือคนที่ต้องการศึกษาจริงๆว่างั้นเถอะดังนั้นเรื่องศาสนาจึงไม่น่าจะเป็นเรื่องที่จะต้องชักชวนหรือโฆษณาหรือดึงดูดอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวนักศาสนาต้องเป็นเรื่องที่ให้เราต้องสนใจศึกษาเอาเองมันถึงจะเป็นเรื่องจริงนะทุกวันมันเป็นเรื่องแต่โปรโมทโฆษณากันทั้งนั้นนะเนาะเป็นเรื่องดึงดูดหลอกล่อกันด้วยวิธีการต่างๆโดยเฉพาะพระนี่สำคัญ หลอกล่อสร้างโน่นสร้างนี่สร้างเรื่องเยอะแยะมันก็ไม่อะไรก็ไม่รู้นะอามาเองก็อยู่มาได้ 20-30 ปีกับของพวกนี้ แต่เห็นแล้วก็ไม่ได้ใจมันก็พูดไม่ได้เพราะคนส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นไอ้เราจะไปค้านเขาก็ไม่ได้แล้วก็อยู่กับเขาไม่ได้อีกมันก็จะเป็นต้องลุยกับเขานะบางครั้งนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น เราก็อยากจะอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจุดนี้ เราต้อง ศึกษาของจริง ร่วมกันแล้วก็ทำร่วมกันอย่างนี้แหละแล้วมีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังนะใครศึกษาได้ลึกกว่าก็มาเล่าสู่กันฟังใครศึกษาได้แค่ไหนก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปรับปรุงกันไปปรึกษากันไปใช่ไหม เนี่ยไม่ใช่ก็แก้ไขกันไป แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องข้างนอกมาพูดคุยให้เสียเวลาเพราะเป็นเรื่องไร้สาระเสียเวลาทั้งนั้นเลยใช่ไหม เราก็เสียเวลากับมันไม่รู้กี่ปีแล้ว เราไปเสียเวลากับมันทำอีกทำไมแต่เรื่องที่เราไม่รู้อีกยังเยอะนะ ทำไมเราจะต้องไม่สละเวลาให้กับมันนะเพราะฉะนั้นเวลาเรา สังเกตให้ดี อามาเองนะได้เก็บอารมณ์ได้เห็นความจริงเยอะเรื่อยๆต้องเก็บอารมณ์บ่อยๆเพราะถ้าไม่เก็บอารมณ์ไม่เก็บตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยได้อยู่กับความเงียบเมื่อไม่อยู่ความเงียบเราไม่เห็นจิตละเอียดหรอกเพราะจิตหยาบที่มันพาไปมันก็มาจากจิตละเอียดนั่นแหละ อย่างที่กล่าวเมื่อกี้ไอ้โกจะไปขึ้นอยากมันก็จะมาขึ้นเล็กๆๆๆนั่นแหละไอ้โกที่มันจะพาเราอยากทำโน่นทำนี่มันก็มาอยากเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ทันมันนั่นแหละ ถ้าเราไม่ทันมันก็ตัดรากไม่ทันมันก็มีกำลังแล้วขึ้นใหญ่ใช่ไหมทีนี้ไอ้ความอยากที่จะทำเนี้ยมันมีกำลังแล้วน้ำหนักเราเท่าไหร่มันพาเราไปเฉยเลยใช่ไหมบางครั้งนี่ต้องกระเด็นออกจากทางจงกรมเลยพอตั้งสติเด้งกลับมาใหม่เด้งกลับมาเข้าทางจงกรมใหม่บางทีมันก้าวไปตั้งหลายก้าวแล้วนะเอาพอได้สติเอาเด้งกลับมาเห็นไหมโอ้โหมันแรงจริงๆแล้วก็หลายครั้งที่เราก็ต้องยอมมันสมยอมกับมันไปก็ไป <laughs> ที่ไหนได้มันพามันขึ้นแรงเลยแล้ว มันบางครั้งมันก็ไม่ได้ก่อตัวมาขนาดนั้นมันก่อตัวมานานนะแต่เราไม่เห็นมัน จนกว่ามัน explode ขึ้นมาในขณะนั้นก็ต้องยอมมันเพราะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเรายังเจาะเข้า ไม่ถึงก็เยอะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างจิต รู้สำนึกเนี่ยก็เป็น ผลสุดท้ายของจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเป็นผลเป็นเหตุต้นที่มันสั่งสมมาแต่ถ้าเราไม่เจริญสติปัญญาให้มากพอเราก็ส่องลงไปไม่ถึงมันนะก็จิตใต้สำนึกมันเนื้อของอยู่ใต้ basement ของเราเนี่ยแหละจิตใต้สำนึก basement ของเรามันจะขึ้นมาปรากฏตัวเมื่อไหร่มันก็จะขึ้นมาเมื่อเราลืมพวก หนูตะเข็บตะขาบแมงป่องทั้งหลายในสว่างนี่มันก็ไม่มาก็หลบอยู่ข้างใต้แต่เมื่อไหร่มันมืดมันก็แอบขึ้นมาหากินนะใช่ไหม จิตใต้สำนึกเหมือนกันเมื่อไหร่เราขาดสติมันมืด จิตใต้สำนึกก็แอบขึ้นมาละปฏิบัติการใช่ไหม ลักษณะเดียวกันเลยจิตใต้สำนึกบางทีมันก็เราก็มาเรียกอนุสัยกิเลสบ้างความเคยชินบ้างอาสวะบ้างเราเรียกมันนะแต่มาเรียกว่าจิตใต้สำนึกซะยากนั้นการที่เราจะทำไงให้จิตใต้สำนึกให้มันปิดจิตรู้สำนึกก็ได้ วิธีการแบบข้างนอกก็คือไปติดไฟซะ ไอ้ครั้ง basement มันจะได้สว่างลงไปมันจะได้ไม่มืดใช่ไหมก็นั้นก็คือ สร้างแสงสว่างแห่งปัญญาทะลุไปถึงจิตใต้สำนึกมันก็จะให้มันเป็นจิตรู้สำนึกทั้งหมดอย่าให้เป็นจิตใต้สำนึกอีกต่อไปเนี่ยตรงนั้นท่านจึงเรียกว่า awake นะ awake awake ตัวนั้นขึ้นมาปลุกมันให้ตื่นขึ้นมา ก็คือมาปลุกตัวตื่นของเรา aware นี่แหละทำให้รู้สึกตัวอยู่เสมอเสมอเนี่ย รายละเอียดมีเยอะนะค่อยคุยกันไปทำความเข้าใจกันไปนะสำหรับวันนี้ก็ลองไปดูว่าความจริงที่เราจะอยู่กับมันเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหน ช่วงไหนมันไม่อยู่อย่างความจริงมันก็แอบไปคิดแหละใช่ไหมแอบไปสร้างเรื่องเบื่อหาเรื่องมาคิด <laughs> นั่นแสดงว่ามันหมดพลังอ่ะไม่เป็นไรหาวิธียักยั้งเปลี่ยนแปลงใหม่ให้มันมีกำลังขึ้นมาใหม่ดูตรงนั้นซ้ำๆซ้ำๆก็เบื่อใช่ไหมมันก็ จิตไม่แข็งพอเนี่ยก็ต้องปรับกำลังใหม่ออกกำลังใจ เปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนท่าเปลี่ยนที่เปลี่ยนการยืนการเดินการนั่งเปลี่ยนไปเพื่อจะปรับให้จิตที่มันเป็นกำลังเนี่ยอินทรีย์ตัวนี้ที่มันมีกำลังเนี่ยมันล้าลงไปเพราะมันก็อยู่ภายใต้กฎที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันก็ต้องปรับให้มันมีกำลังขึ้นมาใหม่แล้วมันก็จะดูต่อไปได้ใหม่เมื่อไหร่ท่านนั่งปฏิบัติไปมันแอบไปคิดโน่นคิดนี่ก็แสดงว่าสติตรงนั้นมันหมดกำลังแล้วก็ต้องปรับนะเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนที่เปลี่ยนฐานไปสักพักหนึ่งทำโน่นทำนี่ไปสักพักปรับเข้ามาใหม่ตั้งท่าดูใหม่ปรับอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวมันค่อยมีกำลังขึ้นไอ้จิตตัวนั้นนะเขาเรียกโพธิจิต เนี่ยโพธิจิตตัวนี้จะมีกำลังขึ้นมาใหม่อ้าวถ้าพอเราทำนานๆไอ้โพธิตัวนี้เหี่ยวอีกแล้วก็ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยมันใหม่ก็ชื่นขึ้นมาใหม่ต่อนี่คือวิธีแก้นะคิดว่าคุยกันแค่นี้ก็พอเนาะเดี๋ยวไปทำไม่หมด